เดี๋ยวนะ
อ่ะ
เล่นสักขนาดนี้ทำไมสามารถกันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีมี ได้แล้วเรียบร้อยเออไม่โอ้โห spoil โทษโทษ
โหเก้าสิบสี่จุดเก้าสาม
แล้วมันอ่อย มันบอกไม่ได้เหรอ
ซีซาร์
เออเอาไงดีกดอีกรอบนึงเนาะ ไปใกล้ได้แล้วไปมัน
เออแต่ทำไม่ได้
วันนี้เอาให้มันเป็น ลุกเป็นไฟเลยไปลุยกัน
ไม่โยน
มาพิชิตสามมาร์กแต่
แต่กูทำไม่เป็นเนี่ย
ด่านเนี้ยได้ชัวร์ <laughs> ตาตะกี้ก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้
โอ้ย
พี่ตายไง
พูดว่ะ
ไม่ตาย
แถมมันเอาไอ้นี่เพื่อนเอาเอาแขนเรา
พี่ไม่ตายอ๋อตา
เหรอ
อ๋อ
เหรอ
<laughs> เออ
เหรอ
เออลืม
แทงได้แทงหลังเดียวเดียวไม่ฟันหน้า
อ๋อตาตะกี้พี่น่าจะทำคะแนนเกือบเกือบดีแล้วใช้คำว่าเกือบดีนะ ตอนนี้มือพี่เหนียวแล้วเนี่ยไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย
ทิวทิว ขอแทงหลังเอาป่ะ สวยแทงหลังดิ
เอ้ย นัดแรกก็โดนไปสามร้อยสี่สิบเอ็ดเลยจ้า
แจ๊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 มีแทงหลังป่ะ
เขาเหรอ
แทงหลังป่ะ
เราเนี่ย
เฮ้ยเราออกท่อทำไม ใช่ไหมเพื่อน ถ้ากูถ้ากูล้มนะกูออกเกม เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพอดวันนี้พอด
โห อยู่ในมุมไหนเนี่ย
ไม่แรงด้วย
น่าจะยิงไม่ได้
ใจอ่อยให้ ลืมแล้ววะ ลืมไปได้วะ
คิวหนึ่งพี่ยิงได้นะ โอ้ยไม่โดนโทษโทษโทษ
เอาอ่ะ
สวย เก็บไปสองคันละ
มีเหรอเซิร์ฟเวอร์
โอ้ยพี่เน็ตไปอีกแล้ว
เอาไม่โดน เอาปลาช่อนมาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โดนอ่ะเอาใหม่ดิ
โอ้ปืนเป็นอะไรตอนนี้วะเนี่ย
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษขอขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่โดนไม่เป็นไร โอ๊ย
อื้อหือ
I'm sorry bro
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วว่าให้หลบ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 
เออโพสใจเย็นคนเราเรามาชิวๆเรามาเล่นกันชิวๆใช่ไหม
หลบ หลบปลาช่อนก่อนตอนเนี้ยปลาช่อนตัวหลักเลย
อยู่ที่มันเถื่อนตรงนี้
แปลว่าต้องเก็บปลาช่อนก่อน คันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหม
บอกแล้วเอาเคไปสอบมาเล่นแมปนี้เล่นไม่เป็น
เดี๋ยวก็เป็น
รถคันพระเอกเลย
เฮ้ยชนแม่งเลยโอ้โห ชนไม่มีความหมายซะเลย ต่อไปต้องเก็บปลาช่อนก่อนนะเนี่ย ปัญหาคือปลาช่อนละ เปิดแป๊บหนึ่งโอ้ยโอ้ยฝั่งโน้นใจเย็นใจเย็นลูก
เล่นงี้เพชรรับไม่ได้นะเพชรรับไม่ได้
โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวใจเย็นเย็น <laughs> โอ้ยรู้แล้วว่ามันหิวคิวเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
แล้วทำเสียงขี้นะ
ไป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  เปิดแล้วนะ
เออ
เรียบร้อย
หกเจ็ดขวาหกเจ็ดขวา
เพชรวานาบี
รับทราบ ป้อม
โอ้โห
ป้อมสต็อกด้วย เห็นเลยป้อมสต็อกสภาพนี้สู้ไม่ได้ เอาไงดีพี่ต้องช่วย
เจ้า
เค วัน ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง เล่นไปมือสั่นแล้วเนี่ย รู้เลยว่าจะได้
ดอก
อืม เดี๋ยวรอดูเลย เดี๋ยวพี่ จะลงวิดีโอให้ดูเลย
ทำเพชรเจอเพชร
เอ้ยเอ้ย ขึ้น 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 เจอไหม เจอไหม
ทำเพชรเจอเพชร
คนนู้นคนนู้น
แลกกันแลกกัน
แลกกันคนละนัด แต่มันวิ่งอ่ะ
บดเฝ้าเครื่องบดเฝ้าเพื่อนอยู่ด้วย
จบ จบแล้วลูก จบแล้ว จบแล้วลูก
เล่นใหญ่
แล้ว แล้ววัวก็จบด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ
เออแล้วก็เล่น้
ใช่จบ
ยตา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 ยกำลังมันเชียร์
เสียงไง
เอ๊ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เย่ปาล์ม
บดแม่ง
พี่ได้สามมาร์กแล้ว
ขี้แพ้ เดี๋ยวลูกแพ้ขี้แพ้เพชรอ่ะ
แสดงความดีใจด้วยครับ
เย่ เฮ้ออยากจะร้องไห้
เออ เปิดจี้
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
การเพชรเนี่ยทำตัวอุบาทอุบาทเลยตบน้ำเพชรแม่ง
damage พันเจ็ดร้อยสามสิบสามค่าสปอตสามร้อยเก้าสิบสามกับ
เป็นไปได้มึงออกเกมไม่ได้แล้วล่ะ
เก็บไปห้าคิว ค่าวิจัย top
แคนเซอร์
ค่าประสบการณ์ top ห้อง วิจัยก็ top ห้อง เงินที่ ได้มาหมื่นสอง เย่
ทำไมเควิสสองผมมันเน่าจังวะ
ไม่เน่ายังไงก็ดีขึ้นแล้วล่ะ